ประทับใจนะครับ มีการดูแล take care ดีมาก แล้วก็แนะนำเรื่องรถว่ารถนี้ปีอะไรคือดูดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อไกรพรเรืองสาครับเดินทางมาจากปราจีนบุรีเพื่อจะมานำรถคันนี้กลับไปที่นครราชสีมา
ค่ะ
เนื่องจากญาติคนที่เป็นเจ้าของรถโดยตรงนะครับเขาดูจากเพจการรีวิวขาย
ค่ะ
ทีนี้เขาถูกใจว่ารถที่นี่ดูดูดีมีคุณภาพ แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรเยอะแยะ เขาเลยเจาะจงมาที่นี่โดยเฉพาะ พอเข้ามาในโชว์รูมรู้สึกตื่นตาตื่นใจมากกับรถที่ที่จอดอยู่นะครับ ที่จอดอยู่ว่าดูดีแล้วก็ดูจากด้วยสายตาก็มองว่าคุณภาพดีตามที่รีวิวขายนะครับ
ค่ะ
การบริการก็ประทับใจนะครับ มีการดูแล take care ดีมาก แล้วก็แนะนำเรื่องรถว่ารถนี้ปีอะไรคือดูดีครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะได้รถมือสองนะครับ ก็เชิญที่นี่บริการประทับใจ แล้วก็มีรถให้เลือกมากมายครับ
ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะทั้งพี่ไกรพรแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะที่ให้ความไว้วางใจกับ
ครับ ครับ
ที อาร์ คาร์ เนอะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เลือกซื้อรถที่นี่ แล้วก็เลือกที่จะให้
ครับ
ที อาร์ คาร์ ได้ดูแลคุณลูกค้านะคะ
ครับ
วันนี้ขอให้ใช้รถอย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ
ครับ
ทุกๆอย่างที่คิดไว้ทำไว้นะคะ ก็ขอให้สมหวังทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ